สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คก็คือมีแพ็คอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือช่วงเที่ยงเลยนะครับ ก็จะมีแพ็คชุดรวม อันนี้ก็เป็น 502 อันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบขายไม่ได้รุ่น 96 ถึง 101 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาใหม่จำกัด 8 ครั้งครับ พวกนี้มันก็จะสุ่มไม่ซ้ำกันนะ ก็คือเราต้องเปิดให้ครบ 8 ครั้งเราถึงจะได้ทุกอันเลยนะครับ ก็จะมีลุ้น 98 ถึง 101 ลุ้น R9 ได้อยู่ ก็คือการันตีเราได้ 98 แน่นอน แต่จะได้ตัวไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ไปดูกันอีกที โอเคเดี๋ยวเราก็เขาเรียกว่าเอาดวงออกไปก่อนนะครับ ก็ประเดิมอันนี้ไปก่อน เอาดวงออกไปก่อน เปิดที่ โอเคครับ อันนี้ก็ประเดิมอันแรก อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ถ้าเกิดดวงดีก็อาจจะได้ R9 อะไรอย่างเงี้ย ตัวแพงๆขายที่ขายไม่ค่อยได้นะครับ ก็จัดไปคลิปนี้ก็จะไวหน่อยนะ เพราะว่าแพ็คมันน้อยครับ ครับโอเคลุ้นไปก่อนครับ อันแรกมาที่ธงทีมอะไรไม่รู้เดนมาร์กก็บอกว่าเดเลนี่แน่นอนครับโคเรน ปึ๊บ นั่นไงเดเลนี่นะครับ แล้วก็อันที่2ต่อไปเลย เขาเรียกว่าเอาดวงออกไปก่อนครับ เปิดให้มันแบบไม่ค่อยดี แล้วก็ค่อยๆไปลุ้นอีกอันนึง โอเค เปิดไปปุ๊บ ป๊าบไปละ บราซิลโปรตุเกสอีกแล้ว โปรตุเกส RM โหเบนฟิก้าด้วยแหละ ไม่ค่อยดีครับนักเตะปัจจุบันนะ เจ้ามาริโอครับ โอเค แล้วก็ไปอันนี้เลย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ผมว่าดีเลยนะ โอเคครับ เปิดไปทีละอันก่อน ไป เราก็ไม่รู้ว่า 98 ถึง101 จะเป็นแพ็คไหนนะ มันจะสุ่มอันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็น 65 ถึง 74ละ มันก็จะไล่ไปทีละอันนะครับ ก็คือเรายังเอาง่ายๆคือมันหลอกให้เราเปิดครบ 8 ครั้งอะครับ เราถึงจะได้ทุกอัน แนะนำให้ครบ 8 ครั้งไปเลยครับ ยังไงก็ต้องครบนะ เนี่ยเราได้ 2 อันละ ได้ 2 อันล่าง 2 อันละ แล้วก็จะเหลือ 2 4 เหลือ 6 อันบน เหลือ 6 อันบน เนี่ย ยังไงมันก็ล็อกให้เปิดทุกอันอยู่ดีครับ เผลอๆอันนั้นไอ้นั่นถ้าเกิดโอ้โหมัชเชออกมาก่อนเลยวะ ถือว่าสวยอยู่นะ มัชเชออกมาละ เนี่ยมัชเชอันนี้ออกมาแล้วนะอันเดียว ก็จะเหลือมัชเช2อัน เหลืออันนี้อันนึง แล้วก็อันเนี้ย3อันเนี้ย4อันนี้ยังไม่ออก แต่ถ้า 98 101 ออกมาก่อนก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ ถือว่าดวงดีนะ ก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มครับ ก็ลุ้นแค่มัชเชกับไอ้นั่นไม่น่าเปิดละ นั่นไง ก็เป็นแพ็คอันนี้แพ็คอะไรเนี่ย เป็น 80 ใช่ไหม อันนี้ 80 อ๋อ 80 น่าจะอันนี้นะ ผมว่าน่าจะอันนี้นะ ออกไปแล้ว โอเค อันต่อไป ปึ๊บ มัชเชเปล่า เฮ้ย อันนี้แพ็คเลยเนี่ย อุรุกวัย OVR เท่าไหร่ ST 98 วะ อย่าบอกนะ 98 ออกก่อน 93เราก็ไม่รู้ดิอันไหน แล้วบอกนะ98ออกไปแล้วอะครับ ไม่รู้อันไหนครับเมื่อกี้ มันไม่บอกด้วยครับผมก็งงเหมือนกัน แม่งเปิดแม่งทุกอันนั่นแหละ ได้คาวานี่คือเกลือจัดเลยนะ เกลือจัดเลยนะ ปุ๊บ อันนี้มัดเช2อัน โอเคก็จะเหลืออันนี้หรือเปล่าวะ เหลือ2อันนะไม่รู้อันไหนเปิดแม่งหมดทุกอันนั่นแหละไม่รู้ว่าอันไหนนะครับ ปั๊บ โอ้ยวอล์กว่ะ อ๋อ98ออกไปแล้วครับเราได้เกลือ RW อาติดวิ่งเบา17ล้าน เหลือสุดท้ายว่ะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนว่ะ เปิดแม่งหมดอันแล้วกัน โอ้โหอันสุดท้ายก็เป็น85นะ โอ้โหลูกนี้ไม่น่าเปิดเลยว่ะ โอเคสรุปก็ประมาณนี้มีอะไรก็ไม่รู้อันนี้แพ็คอะไรเนี่ย1,000ก็เปิดดิ เปิดต่อดีว่ะ ร้อนว่าได้9ได้คาวานี่เฉยเลยว่ะแต่มันออกก่อนนะคาวานี่อ่ะ ฮอลแลนด์ CM ไหม GK โอ้โหไม่ค่อยดีว่ะ20ล้าน ปุ๊บ ไป อุ้ยบราซิล ST โอ้ CDM โอ้ลามิเลสดิไล่ลามิเลสอยู่ใช่ลามิเลสป่ะเออสวย โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ค่อนข้างเกลือเลยครับเรียกว่าค่อนข้างเกลือดีกว่าขอใครว่า98เมื่อกี้แม่งคาวานี่แม่งออกมาก่อน เรียกว่าคาวานี่มันออกมาก่อนก็โดยรวมแล้วผมก็เกือบจะเกลือนะเกลือเดียวเนี่ย ได้100มาประมาณ150ล้านครับ เนี่ย 200M เกือบ 200M เกลือเหมือนเดิมสรุปก็คือเกลือเหมือนเดิมก็ขายก่อน โอ้โหคนขายบึ้มบั้มเลยว่ะ เม็ดเขียวได้ปะเนี่ย โอ้โหค่อนข้างเกลือครับ98ถึง100โอเคก็ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมว่าค่อนข้างเกลือว่ะแล้วแต่ดวงแล้วกันใครอยากเปิดก็เปิดครับผมเปิดแม่งถูกคู่แพ็คอะไปแกเกลือจัดๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอใหม่ครับ